อันคนถ่ายกัน หมุนอยู่หั่นละอ้อมอยู่หั่นละ อืม ผลไม้บักคักหนึ่ง เอ้ย เบิ่งแล้วพี่น้องฝนก็กำลังสิมาเด้ พ่อแม่พี่น้องที่เป็นพ่อค้าแม่อันคนถ่ายกัน หมุนอยู่หั่นละอ้อมอยู่หั่นละ อืม ค่ะน้องอู้ทำใจลำบากเลยค่ะช่วงนี้มันเป็นหน้าฝน อืมไก่ทอด เสื้อผ้าหน้าแพรบ่อึดค่ะมือหนึ่งมือสองราคาย่อมเยา เต็มตลาดอยู่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะทอดลูกชิ้นผู้เดียวเพิ่น พามาเบิ่งแต่ของกินนั่นแหล้ว เบิ่งแล้วแล้วก็ย่างลบคืนนะพี่น้องบ่แม่นหยังเด้ <laughs> อันนี้คือโซนของกินเนาะอู้หลายพี่น้องเอ้ยย่างไปหม้องใดก็มีแต่แนวกินคือกันนั่นล่ะ ราคาย่อมเยาเช่นกันค่ะ อันนี้คือโซนของกินเนาะอู้หลายพี่น้องเอ้ยย่างไปหม้องใดก็มีแต่แนวกินคือกันนั่นล่ะ ราคาย่อมเยาเช่นกันค่ะค่ะน้องอู้ทำใจลำบากเลยค่ะช่วงนี้มันเป็นหน้าฝน อืมไก่ทอดเบิ่ง สิ่งเบิ่งของ อืมเสื้อผ้าก็หลายหลายเด้ออันนี้เป็นโซนเสื้อผ้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะย่างไปเรื่อยๆนั่นล่ะ ตัวละสิบบาทมานำเขาอยู่อั่นสองตัวเด้อพี่น้องเนาะ อืม สิพาไปเบิ่งเด้อบัดนี้สิพาไปเบิ่งไอ้ หม้องโซนอาหารเด้กว้างกว้างเด้อพี่น้องค่ะ มีแต่อันแบบว่าเหมือนกับว่าโซนโซนฝั่ง ฝั่งทางทางตะวันตกเนาะพี่น้องโอ้ยมึง อุ่นหนาฝาคั่งล่ะค่ะค่ำๆมานี่คนย่างหลายหลายๆพี่น้องค่ะ ตัวละสิบบาทมานำเขาอยู่อั่นสองตัวเด้อพี่น้องเนาะ อืม สิพาไปเบิ่งเด้อบัดนี้สิพาไปเบิ่งไอ้ หม้องโซนอาหารเด้มึงลูกซอกลูกชิ้นบ่อึดค่ะหมูเหมือ โอ้ยเต็มเลยค่ะ อาหารทะลอกทะเลราคาถูกเนาะค่ะ โซนผลไม้กับโซนผลในคนยังบ่ทันหลายปานใดเด้อันนี้โซนเสื้อผ้าเนาะเพิ่นพามาเบิ่งโซนเสื้อผ้า มันสิมีโซนเสื้อผ้าโซนของกินโซนของเล่นเนาะค่ะพี่น้อง อืม เบิ่ง สิ่งเบิ่งของ อืมเสื้อผ้าก็หลายหลายเด้อันนี้เป็นโซนเสื้อผ้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะย่างไปเรื่อยๆนั่นล่ะ ตัวละสิบบาทมานำเขาอยู่อั่นสองตัวเด้อพี่น้องเนาะ อืม สิพาไปเบิ่งเด้อบัดนี้สิพาไปเบิ่งไอ้ หม้องโซนอาหารเด้ อันคนที่เขาเคยมาประจำนะคะอยู่อยู่อยู่นี่ล่ะค่ะพี่น้อง อยู่ประจำคือมาทุกศุกร์น่ะนะคะมาทุกศุกร์เลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะตัวละสิบบาทมานำเขาอยู่อั่นสองตัวเด้อพี่น้องเนาะ อืม สิพาไปเบิ่งเด้อบัดนี้สิพาไปเบิ่งไอ้ หม้องโซนอาหารเด้ นี่มือหนึ่งมือสองแล้วแต่ผู้ใดมักอะนะค่ะ อันตัวละยี่สิบบาทตัวละสิบบาทก็จะมีเด้อพี่น้อง อัน ก็ได้อันมึงลูกศอกลูกชิ้นบ่อืดค่ะ หมูเหมือ โอ้ยเต็มเลยค่ะ อาหารทะลอกทะเลราคาถูกเนาะค่ะ โซนผลไม้กับโซนผลสำหรับน้องก็ขอจบอันคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ขอบคุณที่รับชมเด้อค่ะ ทุกคนค่ะ น้องก็ บ่มีหยังหลายขอบคุณหลายๆเด้อ อันนี้คือโซนของกินเนาะอู้หลาย พี่น้องเอ้ยย่างไปหม้องใดก็มีแต่แนวกินคือกันนั่นล่ะ ราคาย่อมเยาเช่นกันค่ะ ค่ะน้องอู้ทำใจลำบากเลยค่ะ ช่วงนี้มันเป็นหน้าฝน อืมไก่ทอดในคนยังบ่ทันหลายปานใดเด้อันนี้โซนเสื้อผ้าเนาะเพิ่นพามาเบิ่งโซนเสื้อผ้า มันสิมีโซนเสื้อผ้าโซนของกินโซนของเล่นเนาะค่ะพี่น้อง อืม ค่ะน้องอู้ทำใจลำบากเลยค่ะ ช่วงนี้มันเป็นหน้าฝน อืมไก่ทอดอันคนถ่ายกัน หมุนอยู่หั่นละอ้อมอยู่หั่นละ อืม มึงลูกศอกลูกชิ้นบ่อืดค่ะ หมูเหมือ โอ้ยเต็มเลยค่ะ อาหารทะลอกทะเลราคาถูกเนาะค่ะ โซนผลไม้กับโซนผลค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ก็โซนเสื้อผ้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้คลองถมปราสาทเนาะค่ะพี่น้องค่ะหลายผู้หลายคนตอนนี้ฝนบ่ทันได้ตกเนาะค่ะ เพิ่นก็พากันมาเต็ก นี่มือหนึ่งมือสองแล้วแต่ผู้ใดมักอะนะค่ะ อันตัวละยี่สิบบาทตัวละสิบบาทก็จะมีเด้อพี่น้อง อัน ก็ได้อันเต็มเลยล่ะค่ะ เริ่มทยอยมาอันนี้เป็นส่วนหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ อ้วน นั่นพายางลบขึ้นนะพี่น้องบัดนี้ อืมนี่ก็เป็นอีกโซนหนึ่งอันนี้มึงลูกศอกลูกชิ้นบ่อืดค่ะ หมูเหมือ โอ้ยเต็มเลยค่ะ อาหารทะลอกทะเลราคาถูกเนาะค่ะ โซนผลไม้กับโซนผลค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับน้องก็ขอจบอันคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ขอบคุณที่รับชมเด้อค่ะ ทุกคนค่ะ น้องก็ บ่มีหยังหลายขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ นี่มือหนึ่งมือสองแล้วแต่ผู้ใดมักอะนะค่ะ อันตัวละยี่สิบบาทตัวละสิบบาทก็จะมีเด้อพี่น้อง อัน ก็ได้อันเต็มเลยล่ะค่ะ เริ่มทยอยมาอันนี้เป็นส่วนหนึ่งเต็มเลยล่ะค่ะ เริ่มทยอยมาอันนี้เป็นส่วนหนึ่งเบิ่ง สิ่งเบิ่งของ อืมเสื้อผ้าก็หลายหลายเด้อันนี้เป็นโซนเสื้อผ้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะย่างไปเรื่อยๆนั่นล่ะ มาจ้าพี่น้องจ๋ามื้อนี้น้องกับพามาคลองถมเนาะค่ะพี่น้องค่ะสามีเพิ่นพามา ย่างเล่นนั่นแหละ มีบ่มีเฮาก็ย่างไปเถาะย่างไป มาจ้าพี่น้องจ๋ามื้อนี้น้องกับพามาคลองถมเนาะค่ะพี่น้องค่ะสามีเพิ่นพามา ย่างเล่นนั่นแหละ มีบ่มีเฮาก็ย่างไปเถาะย่างไปกว้างกว้างเด้อพี่น้องค่ะมีแต่อันแบบว่าเหมือนกับว่า ว้าน นั่นพาย่างลบคืนเด้อพี่น้องมื้อนี้ อืมนี่ก็เป็นอีกโซนหนึ่งอันนี้โซนโซนฝั่ง ฝั่งทางทางตะวันตกเนาะพี่น้องโอ้ยมึง อุ่นหนาฝาคั่งนะคะค่ำๆมานี่คนย่างหลายหลายๆพี่น้องค่ะ นี่มือหนึ่งมือสองแล้วแต่ผู้ใดมักอะนะค่ะอันตัวละยี่สิบบาทตัวละสิบบาทก็จะมีเด้อพี่น้อง อัน ก็ได้อันตัวนี้คนยังบ่ทันหลายปานใดเด้อันนี้โซนเสื้อผ้าเนาะเพิ่นพามาเบิ่งโซนเสื้อผ้า มันสิมีโซนเสื้อผ้าโซนของกินโซนของเล่นเนาะค่ะพี่น้อง อืม ผลไม้บักคักหนึ่ง เอ้ย เบิ่งแล้วพี่น้องฝนก็กำลังสิมาเด้ พ่อแม่พี่น้องที่เป็นพ่อค้าแม่ว้าน นั่นพาย่างลบคืนเด้อพี่น้องบัดนี้ อืมนี่ก็เป็นอีกโซนหนึ่งอันนี้ค่ะทอดลูกชิ้นผู้เดียวเพิ่น พามาเบิ่งแต่ของกินนั่นแหล้ว เบิ่งแล้วแล้วก็ย่างลบคืนเด้อพี่น้องบ่แม่นหยังเด้ <laughs> ค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ มาจ้าพี่น้องจ๋ามื้อนี้น้องกับพามาคลองถมเนาะค่ะพี่น้องค่ะสามีเพิ่นพามา ย่างเล่นนั่นแหละ มีบ่มีเฮาก็ย่างไปเถาะย่างไปผลไม้บักคักหนึ่ง เอ้ย เบิ่งแล้วพี่น้องฝนก็กำลังสิมาเด้ พ่อแม่พี่น้องที่เป็นพ่อค้าแม่มึงลูกศอกลูกชิ้นบ่อึดค่ะหมูเหมือ โอ้ยเต็มเลยค่ะ อาหารทะลอกทะเลราคาถูกเนาะค่ะ โซนผลไม้กับโซนผลกว้างกว้างเลยพี่น้องค่ะมีแต่อันแบบว่าเหมือนกับว่า เบิ่ง สิ่งเบิ่งของ อืมเสื้อผ้าก็หลายหลายเด้อันนี้เป็นโซนเสื้อผ้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะย่างไปเรื่อยๆนั่นล่ะ ในคนยังบ่ทันหลายปานใดเด้อันนี้โซนเสื้อผ้าเนาะเพิ่นพามาเบิ่งโซนเสื้อผ้า มันสิมีโซนเสื้อผ้าโซนของกินโซนของเล่นเนาะค่ะพี่น้อง อืม มาจ้าพี่น้องจ๋ามื้อนี้น้องกับพามาคลองถมเนาะค่ะพี่น้องค่ะสามีเพิ่นพามา ย่างเล่นนั่นแหละ มีบ่มีเฮาก็ย่างไปเถาะย่างไป เสื้อผ้าหน้าแพรบ่อึดค่ะมือหนึ่งมือสองราคาย่อมเยา เต็มตลาดอยู่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ตัวละสิบบาทมานำเขาอยู่อั่นสองตัวเด้อพี่น้องเนาะ อืม สิพาไปเบิ่งได้อบัดนี้สิพาไปเบิ่งไอ้ หม้องโซนอาหารเด้เบิ่ง สิ่งเบิ่งของ อืมเสื้อผ้าก็หลายหลายเด้อันนี้เป็นโซนเสื้อผ้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะย่างไปเรื่อยๆนั่นล่ะ ผลไม้บักคักหนึ่ง เอ้ย เบิ่งแล้วพี่น้องฝนก็กำลังสิมาเด้ พ่อแม่พี่น้องที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าทอดลูกชิ้นผู้เดียวเพิ่น พามาเบิ่งแต่ของกินนั่นแหล้ว เบิ่งแล้วแล้วก็ย่างลบคืนนะพี่น้องบ่แม่นหยังเด้ <laughs> มาจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้น้องก็พามาคลองถมเนาะค่ะพี่น้องค่ะสามีเพิ่นพามา ย่างเล่นนั่นแหละ มีบ่มีเฮาก็ย่างไปเถาะย่างไปตัวละสิบบาทมานำเขาอยู่อั่นสองตัวเด้อพี่น้องเนาะ